หมู่บ้านโคกเงียบไม่ใช่ชื่อเล่น แต่มันเงียบจริง เงียบจนคุณได้ยินเสียงใบไม้ไหวในยามค่ำและเสียงหมาหอนที่ไล่กันมาจากอีกฟากของป่า กลางหมู่บ้านมีบ้านไม้เก่าแก่หลังหนึ่ง ตั้งอยู่แยกออกไป ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้หลังตะวันตกดิน ที่นั่นคือบ้านของป้านี ไม่มีใครรู้ว่าป้านีเคยทำอาชีพอะไร หรือมาจากไหน รู้แค่ว่าแกเป็นหญิงแก่ที่มีของ และไม่เคยไปร่วมงานศพของใครเลยตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา มีเด็กในหมู่บ้านเคยหายตัวหลังแอบไปปีนรั้วบ้านแก บางคนบอกว่าเห็นคนพูดคนเดียวใต้ต้นมะม่วงตอนตีสาม และอยู่ๆข่าวก็มาว่าป้านีตายแล้ว ไม่มีใครเห็นศพในวันแรก เพราะไม่มีใครกล้าเข้าไปบ้านแก จนต้องให้กู้ภัยจากอำเภอข้างๆ เดินเข้าไปในบ้านไม้หลังนั้น แล้วก็พบศพของป้านีนอนตาเบิกโพลง มือจับคอแน่นเหมือนโดนบีบจากบางอย่างที่มองไม่เห็น ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ปากของป้านีมีด้ายดำยาวพาดออกมา เหมือนบางอย่างพยายามเย็บปากเธอไว้แต่ไม่สำเร็จ ศพถูกย้ายมาไว้ที่ศาลาวัดก่อนเผาในอีกสามวัน ชาวบ้านหลายคนแย่งกันจุดธูปไหว้ บางคนยกมือไหว้ด้วยความกลัว บางคนเดินหลบสายตาศพ เหมือนยังรู้สึกว่าเธอยังมองอยู่ ผมเองได้รับหน้าที่เฝ้าโลงในคืนที่สอง คืนที่ว่ากันว่าวิญญาณยังไม่สงบ และจะพยายามกลับบ้าน บรรยากาศศาลากลางคืนนั้นเย็นเยือกผิดปกติ ทั้งที่เป็นเดือนเมษา ลมแรงมาก แต่ธูปไม่ดับ มีเพียงเสียง ตึง ตึง ที่ดังเบาๆจากด้านใต้โลงไม้เก่า ผมนั่งอยู่กับเพื่อนอีกคนชื่อเปิ้ล เรานั่งเฝ้าเงียบๆจนเวลาล่วงเลยถึงตีหนึ่ง แล้วอยู่ๆ เปิ้ลก็หันมาถามว่า เฮ้ย มึงได้ยินเสียงคนเรียกปะวะ ผมหยุดฟัง แล้วได้ยินจริงๆ เสียงแหบแห้ง เบา เหมือนลอยมาในอากาศ ช่วย เปิด หน่อย เสียงเหมือนดังจากในโลง ผมเราสองคนลุกขึ้นพร้อมกัน ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ผมพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นเสียงลมหรือแมว แต่ในขณะนั้นฝาโลงก็สั่นเบาๆ กึก ก ก เสียงเหมือนมีเล็บขูดไม้เบาๆจากด้านใน แล้วเสียงร้องก็ดังขึ้น อา เปิ้ลล้มทั้งยืน ตาเหลือกชี้ไปยังหน้าต่างศาลา แล้วผมก็เห็น มีหน้าโผล่มาจากด้านนอกศาลา หน้าของป้านีที่น่าจะนอนอยู่ในโลง ใบหน้าเน่าและผิวหนังลอกหลุด ผมยาวพันใบหน้า ดวงตาไม่มีตาดำ มีแต่โพรงดำสนิทจ้องมองเข้ามา ผมหันไปดูโลงอีกครั้ง ฝาโลงเปิดอ้า และในวินาทีนั้น ผมเห็นบางอย่างค่อยๆคลานออกมา ตัวดำ ลำตัวยาวเหมือนเงาคนถูกบิดเบี้ยว และมีเงาเลื้อยตามมันมาเหมือนเส้นผม มันพูดด้วยเสียงเดิม ใครอยู่ แทนฉัน ผมไม่จำอะไรหลังจากนั้นเลย เช้ามา พระบอกว่าผมนั่งอยู่ใต้โต๊ะบูชา ศพยังอยู่ในโลง แต่ที่น่ากลัวคือ บนผนังศาลามีรอยมือเต็มไปหมด เหมือนคนพยายามปีนออกมา และมีของบางอย่างพยายามจะพามันกลับเข้าไป ส่วนเปิ้ลหายไป ไม่มีใครเจอเปิ้ลอีกเลย แม้แต่กล้องวงจรปิดของวัดก็ไม่มีภาพเขาหลุดออกจากศาลาในคืนนั้น เหมือนเขาละลายหายไปกับเงา หลังจากเผาศพป้านี ก็มีคนฝันแปลกๆทุกคืน บางคนฝันว่าตื่นมาในโลง บางคนฝันว่าถูกเย็บปากโดยด้ายดำ และที่แปลกที่สุดคือ เสียงกระซิบหน้าศาลาวัดทุกคืน ช่วยฉันด้วย อย่าไปวัดนั้นกลางคืน และถ้าได้ยินเสียงขูดโลง อย่าหันไปมอง เพราะถ้าคุณเห็น คุณอาจจะต้องเฝ้าแทน